สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจ๋ำวันพุธตี้ 3 กันยายน 2568 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นนะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนเจ้า แต่วานี้ภาคเหนือของเฮาก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานก๋างในหลายพื้นตี้ และในบางพื้นตี้ก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยตี้มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 39.7 มิลลิเมตร ตี้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่หลอด อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า และศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ได้ฮับรายงานผลกระทบจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแฮงในพื้นตี้จังหวัดเจียงใหม่เจ้า บริเวณอำเภอกัลยาณิวัฒนา เนื่องจากมีฝนตกสะสมช่วงระหว่างวันตี้ 30 สิงหาคม จนถึงวันตี้ 1 กันยายน 2568 นี้ ก็จะเยียะหื้อเกิดดินสไลด์บริเวณพื้นตี้ตำบลแจ่มหลวง เยียะหื้อมีดินสไลด์และมีต้นไม้เสาไฟฟ้าล้มทับเส้นทางจราจรเจ้า และเวลาประมาณ 22 นาฬิกา 30 นาที บริเวณชุมชนช่างเคี่ยนเจ้า ก็ได้มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมชุมชนใก้สี่แยกช่างเคี่ยน ก็เยียะหื้อน้ำท่วมเส้นทางจราจรและบ้านเฮือนของประชาชนเสียหายเจ้า ต่อไปเฮามาติดต๋ามพยากรณ์อากาศประจ๋ำวันนี้กั๋นเจ้า
ภาพถ่ายดาวเทียมในเจ๊านี้ก็จะเห็นว่าบริเวณภาคเหนือต๋อนบนกลุ่มเมฆปกคลุมค่อนข้างน้อยนะเจ้า แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มเมฆจะลงไปปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านภาคเหนือต๋อนล่างซะเป๋นส่วนใหญ่นะเจ้า จากแผนตี้อากาศก็จะเห็นว่าในวันนี้เองนะเจ้า ร่องมรสุมก็ได้พาดผ่านอยู่บริเวณทางด้านภาคเหนือต๋อนล่างนะเจ้า แล้วก็ประกอบกับว่ายังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก๋ำลังปานกลางเจ้า ได้ยังคงพัดปกคลุมบ้านเฮา ก็เลยทำหื้อบ้านเฮาในระยะนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เจ้า โดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือต๋อนล่างของเฮานะเจ้า ก๋านคาดหมายปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงตังหน้า วันนี้เองก็ปริมาณและก๋านกระจายทางด้านภาคเหนือต๋อนบนลดลงไปแล้ว ส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านบริเวณภาคเหนือต๋อนล่าง รวมไปถึงของวันพรุ่งนี้ตวยนะเจ้า ฝนก็ยังคงกระจายอยู่เยอะอยู่บริเวณทางด้านภาคเหนือต๋อนล่าง และทางด้านรับลมมรสุมก็อย่างเช่นบริเวณแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากเนี่ยเจ้า ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เจ้า ลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าของภาคเหนือต๋อนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นตี้เจ้า ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ทางด้านบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่านเจ้า ส่วนอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 31 ถึง 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ๊าวันพูก 23 ถึง 25 องศาเซลเซียสเจ้า ภาคเหนือต๋อนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นตี้เจ้า ส่วนมากแล้วจะอยู่บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร แล้วก็ทางด้านพิจิตร แล้วก็ทางด้านเพชรบูรณ์เจ้า รวมไปถึงทางด้านอุทัยธานี นครสวรรค์ แล้วก็ทางด้านลพบุรีตวยเจ้า ส่วนอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ต่ำสุดเจ๊าวันพูก 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส ลมตี้พัดปกคลุมในระยะนี้เป๋นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า
และสุดท้ายนี้เจ้า บริเวณภาคเหนือของเฮาก็ยังมีฝนตกหนักบางแห่งเจ้า ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนตี้ตกหนักและฝนตี้ตกสะสม ซึ่งอาจจะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นตี้ลาดเชิงเขาใก้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นตี้ลุ่มเจ้า และขอหื้อระมัดระวังบริเวณตี้มีน้ำท่วมซ้ำซากตวยนะเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277919 หรือสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ตามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน